อันยองฮาเซโยพ่อขอ channel ซันเฮโยเคกันทุกนะคะ ก่อนอื่น happyHalloween เราจะมาเล่นแบบนี้เรา คือ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น คือเราคือเราเห็นพี่แป้งซีบิงเล่นแบบนี้ก็เออน่าสนใจ มันคล้ายๆอะไรนะประตูดอใช่ไหม เราเข้าไปกันเลย <coughs> เรามีเสียงดนตรีประกอบนะฮะ มัน ไม่ มันเป็นระนาด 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 อืม จะทำคนคนบ้าอะไรทำคนบ้าอะไรใส่ทรงผมเนี่ย สามทรงผมเนี่ย โอ๊ย อะไร อะไรสั่น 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 ไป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 เร็ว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  เราเริ่มกันนะคะ <coughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดนตรีไทยเข้าบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น คือแฝดอะพูดไปมันยังไงก็ไม่ได้ยินอยู่ดี เดี๋ยวขอพรุ่งนี้เราจะย้ายออกไปอีกวันที่ไปที่ห้องสัน ห้องแล้วก่อนนะห้องห้องผมอยู่ไหนอะ ต้องคลิกไปไหนคลิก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  ต้องดูด้วยห้องอยู่ไหน อ๋อ เอาไมโครเวฟเอาไมโครเวฟ ไม่รู้ เอาไมโครเวฟไปด้วยเอาไมโครเวฟกลับไปด้วย เห็นอะไรเอากลับไปให้หมด <laughs> หัวยกขาวอ่ะ อ๋อมันต้องเปิดประตูตู้เสื้อผ้า ปะ แล้วห้องนอนอยู่ไหน นี่ห้องเรา ห้องนอนห้องนอน ห้องนอน นี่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  เราต้องเอาเก็บเสื้อผ้าแต่ตรงนี้ก่อนจำได้เลยพี่แป้ง ไม่นะ ไม่น่ากลัวมันก็เหมือนไอ้นั่นประตูดออะ ใครไม่เก็บเสื้อผ้าก็มาเก็บเสื้อผ้าเลย เนี่ยเก็บไป ตู้เนี้ยตู้เนี้ยเก็บไปก่อน เก็บไปให้หมด เอาหนังสือไปด้วย <laughs> ขโมยหนังสือ ไม่รู้คนอื่นขอเอาไมโครเวฟไปได้ไหม <laughs> อย่าเอาไปกินดิที่บ้าน ใครก็ได้ขโมยไมโครเวฟไปดิ เดี๋ยวขโมยทีวีเอง <laughs> ไม่มี ใจเย็นใจเย็น เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปด้วยไปด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อไป ใช่ <laughs> เราคือโจรที่ดีโจร เราคือเราคือ เราคือผู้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 มาอยู่แล้วก็เป็นคาบโจรอีกที <laughs> เอ๊ะ จะบ้าเหรอ นั่นพี่บอกเขาเดี๋ยวก่อนนะมันนอนมันเตียงนอนไม่ เตียงนางนอนไม่ได้อ่ะ เตียงนอนไม่ได้มันขาดอะไรอีกบางอย่างอ่ะ หาให้ครบก่อนว่ามันขาดอะไรบางอย่าง ว่ามันขาดอะไรไปบางอย่างที่เราเก็บยังไม่ครบอ่ะ ใครที่ใครเก็บอะไรจบหมดยัง แฟบไปเปิดตู้เสื้อผ้าทีที่ อ่ะแอบเหมือนกัน อ่ะลงมาเถอะ ออกน้องพิงค์หนูนู่นอ่ะ ไม่นะ อุ้ย เขาบอกว่า อ๋อ ไฟฉาย แล้วไฟฉายอยู่ไหนวะ ไม่มีไฟฉายอ่ะ มองไม่เห็น ต้องหาบันไดลงอ่ะ ลงลิฟต์น่าจะไม่ได้บันไดอ่ะ อืมเห็นเห็นสมุดอย่าขโมยสมุดต่อ ต้องหาบันไดลง มีบันไดลงไหม ไม่น่ากลัว โอ้ยพี่จำได้แล้วว่าพี่แป้งอ่ะมาจากตรงนี้ ทำไม ใจเย็น ไปเพราะว่าพี่จำได้เพราะว่าพี่แป้งอ่ะมาตรงนี้ มองไม่เห็นทาง
ทำไมใช้ทำแบบนั้นนะ ฮะ
โอ้ยไปเปิดมองไม่เห็นทางไฟเปิดไฟหน่อยหน่อย
นี่เราบอกเดี๋ยวจะเขียนตรงนี้ให้
ไม่ต้องหนูทำเอง
จะ จะแกล้ง ไม่ทำเป็นแบบ
ไม่อันนี้คือผีนางรำ
อืม
มองไม่เห็นทาง อยู่ไหนอะ
น้ำปลาหมดเลยเนี่ย
อ๋อ ไม่ พี่มองไม่เห็นทาง
ตอนนี้
ใครก็ได้ไปเปิด
เหมือน
ใช่ห้องไฟอยู่ชั้นล่างใครก็ได้ไปเปิดทีที่มองไม่เห็น เปิดให้หน่อยเปิดเปิด มา มันมันก็มันก็เหมือนอมงอาร์ตอะ
รถเลยนะ กินได้ไหม
กดมันมันจะมีเหมือนแบบกดกระพริบกระพริบแบบเหมือนอมงอาร์ตอะ
ไปกินนี่เขาเบิร์ดก็ไม่ได้กิน
ถ้าเปิดไฟมันจะติด
เนี่ยมันดำๆเนี่ย เปลี่ยนเจ้าสั่งนะ
เออพี่จะได้มองเห็นทักที มันบอกให้กลับขึ้นไป
เอาไว้ลองคิดสิบบาทซื้อที่ตัวปะ ถามไหม
ให้บอกให้กลับขึ้นไปให้กลับไป
มีอยู่
แล้วไปห้องเรา ห้องตูอยู่นี่ ขอนอนแล้วกัน
ฮะ ถ้าจำไม่ผิดก็สิ
พี่ว่าเปิดตู้พี่ว่าพี่ว่าเปิดตู้เปิดตู้ดีกว่าเผื่อผีมา <laughs> แล้วเราจะนอนไม่ได้อะเรานอนยังไงอะ
ว่าจะไม่ตำแต่ว่า ก็ต้องตำอยู่ดี ไม่มีตังค์ ว่าทำไมร้อนงี้น่ะ
เรานอนยังไงอะ แล้วนอนยังไงอะ อ๋อตู้เย็นตู้เย็นที่ประตูประตูด้วยประตูนี้ด้วย แล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟไม่ได้ เออเออเออ ยังกดไม่ได้ ยังกดนอนไม่ได้ เนี่ย เอ่ม เอ่ม เห็นใครเห็นเห็นเห็นอะไรโผล่ไหม เนี่ย อืม <coughs> เนี่ยมัน อ๋อ รู้แล้ว ลืมอะไร ไมโครเวฟ <laughs> กดให้หมด มันถึงจะนอนได้ <laughs> กดทุกสิ่งทุกอย่าง กดนอนได้ยังนอนได้ยังนอนได้ยัง กดให้หมด กดให้หมด อะไรที่เราเอาไปได้อะเรากดให้หมด จาน แม่งเอาจานไปได้ อีกอีผ่า <laughs> อ๋อ นี่ไง โอเค ภารกิจสำเร็จแล้ว นี่ไง ไปนอน เอ้ยคนละเตียงนะ <laughs> นอนนอนเบียดกันนี่แหละ พี่ <laughs> ใจเย็น หนู หนูอีหนูจะให้ไปส่งที่ไหน อ๋อ ลุง ไปส่งที่ ไปส่งหนูที่รัชดานะลุง บ้านหนูอยู่รัชดา ให้คนเป็นเลย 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 ห้าชั่วโมงต่อมา เปิดมาบ้านก่อนใครก็ได้ไปเปิดหน้าบ้านทีดิ เนี่ยหน้าบ้านเนี่ย เนี่ยเปิดให้แล้ว ต้องเอาของมาวางไว้ตรงนี้ อ๋อ ถ้ายงอย่าอย่าอย่า ไม่ได้หอ มันคือโรงแรม โรงแรม มันเหมือนเดอะเบครูมเลย อันนี้คือเราก็ ไม่มี <laughs> ตลกค่ะ ตลกอะ ไม่ได้ นี่แฟนรู้ไหมบ้านหลังเนี้ยใครซื้อให้พี่คือปู่ปู่ของพี่รวยขนาดไหนล่ะ <laughs> ปู่ปู่เนี่ยรวยขนาดไหนล่ะปู่พี่อ่ะ อ๋อขึ้นข้างบน มันบอกให้นอนอู้ อ่ะมีอะไร มันมันมันมีคนละมันนอนคนละห้อง อ่ะพี่เปิดให้แล้วน่ะ พี่นอนห้องใหญ่แล้วกันนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปเลยหลับบ้า